ก็ครั้งแรกก็ได้มายุโรปเลยรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ปารีสเป็นเมืองที่โรแมนติกมาก ไปลูฟร์ ไป นอเทรดามเซนต์ชาเปล มิวเซด็อกเซ่ซาไคเกอร์ มองมาร์ต
ก็รู้สึกว่าปารีสเป็นเมืองที่ไม่ธรรมดา คือเหมือนมันมีอะไรให้ดูแบบเยอะมาก มานี่เราก็ได้เห็นตั้งแต่แบบประวัติศาสตร์ จนมาถึงตอนนี้มีทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งเรื่องของปรัชญานักคิด หรือว่าแบบศิลปะคือมันอยู่แบบรอบตัวเราหมดเลยอะไรเงี้ย หรือแบบตอนนี้ก็มีแบบแฟชั่น หรือว่าแม้แต่อาหารอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบว่า เห็นแบบได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนฝรั่งเศสเขาเขาเขายิ่งใหญ่มาก่อนอ่ะ คนของเขาก็รู้สึกว่าเหมือนก็เป็นคนเก่ง ด้วยความที่มั่นใจในตัวเองสูงหรือว่าประกอบกับว่าที่เขาเป็นคนที่เออเก่งมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะทำให้เขามีนิสัยที่อาจจะดูเหมือนหยิ่งไป แต่ว่าพออย่างที่ตั๊กบอกว่าเรามาสัมผัสจริง ๆ ก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
ทริปครั้งเนี้ยเวลาแบบว่าที่เราจะเดินไปไหนอย่างเงี้ยเราก็หลงกันตลอดเวลา แต่ว่าด้วยความที่ว่าอาจจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้บ้าง ก็จะแบบถามทางคนตลอดอะไรเงี้ยก็พบว่าจริงๆเอ๊ะคนปารีสก็ไม่ได้แบบว่า เออแย่แย่อย่างที่เรารู้สึกก่อนหน้านั้น
อย่างถ้าเป็นเรื่องศิลปะนะคะ ก็ศิลปะเนี่ยของเขาจะมีทั้งความยิ่งใหญ่ แล้วก็ในความยิ่งใหญ่บางทีของเขาของเขาเนี่ยมันจะมีรายละเอียดที่เป็น detail ด้วย
รายละเอียด
ก็คือว่าถ้ามาปรับในเรื่องของการทำงานก็คืออย่างที่นายสอนมาโดยตลอด ก็คือว่านายชอบให้มองอะไรภาพใหญ่ๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเรามองภาพใหญ่แล้วเงี้ยต่อไปก็คือสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง in detail ลงไปกับในงานด้วยเหมือนกัน ถึงจะทำให้งานชิ้นหนึ่งเนี่ยมันออกมาได้ perfect
ได้ดี
สมบูรณ์แบบ
เออคือมันก็จะมีดีไซน์ในแบบหลาย ๆ อย่าง คือมีงานศิลปะในทุกสิ่งที่เรามองเห็นที่มาที่นี่
ใช่ ขนาดอาหารยังสวยเลยค่ะ เหมือนทุกอย่างมันเหมือนผ่านการคิดมาก่อน ว่าเออมันจะต้องมีความใส่ใจความประณีตในการทำทุกๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
มากกว่าการพาเที่ยวของที่นี่นะคะ คือหนึ่งเลยเราได้เรียนรู้ ศิลปะก่อนนะคะ ก็จะมีครูเนี่ยมาสอนศิลปะแต่ละสมัยนะคะ ให้เรารู้ว่าแต่ละภาพแต่ละศิลปะเนี่ยเขาสื่ออะไรเราจะต้องดูอะไร เวลาที่เราเข้าไป museum แต่ละ museum เนี่ยอ่าแล้วภาพเนี้ยมันสื่อความหมายอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้เรียนรู้เตรียมตัวก่อนที่จะได้มาเที่ยวเลยนะคะ
ถ้าเรามีความประณีตอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการ add value ให้กับงานของตัวเอง ให้มันแบบว่าดูมี value ที่ที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอามาใส่ในงานได้เหมือนกัน ก็ถ้าเหมือนเราใส่ใจทุกรายละเอียด
อืม
เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้ piece ออกมาเป็นเหมือน perfect
ก็คือเป็นโอกาสดีที่แบบบริษัทพามา ก็ได้มาเปิดหูเปิดตาได้เห็นอะไรหลายอย่าง คือก็รู้สึกขอบคุณบริษัท
ค่ะคิดว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ Amazing มากๆนะคะ มันยากตั้งแต่การจัดการเรื่องการเดินทางที่อยู่ที่กินไหนจะทางบริษัทจะ support เรื่องหาคอนเสิร์ตดีๆ musical ดีๆให้เราได้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เปลี่ยนมุมมองความคิดได้เห็นอีกอีกมุมหนึ่งในในเป็นคอนเสิร์ตในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่เคยมาอยู่แล้วถ้าเรามาเองเราอาจจะคิดว่าเราคงไม่ได้ไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามากับนายเนี่ยนายก็พาเราไปดู ก็เลยคิดว่าเป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมยอดมากๆก็คิดว่าถ้าเราไปเองอาจจะไม่ได้ประสบการณ์ดีๆขนาดนี้
ก็ขอบคุณ TOPGUN นะคะที่เหมือนพาเรามาแตะขอบฟ้าไกลถึงที่นี่เลยนะคะ ถ้าเราไม่ได้เหมือนร่วมงานก็คงไม่ได้มาไกลถึงที่นี่นะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนายค่ะที่ทำให้ความฝันของการไปไร่ไวน์เป็นจริงทริปนี้เป็นทริปที่สนุกแล้วก็มีประโยชน์มากๆ คิดว่าเราคงจะได้อะไรกลับไปเรียนรู้ในการทำงานแล้วก็adapt กับเรื่องของงานอีกเยอะมากนะคะ
ถึงแม้จะมาเป็นครั้งที่ สาม แล้ว แต่ก็มีอะไรใหม่ ๆ ที่ได้เห็นได้ดูได้เรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ Merci beaucoup.
Merci beaucoup.